กปร. จัดงานน้อมรำลึกการก่อตั้งโครงการเขาชะงุ้ม ชูแนวคิด ผืนป่าและแผ่นดินที่พ่อสร้าง เนื่องในวันดินโลก ปี 2568 ที่จังหวัดราชบุรี พลอากาศเอก จอม รุ่งสว่าง องคมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันน้อมรำลึกการก่อตั้งโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และงานวันดินโลก ปี 2568 ภายใต้แนวคิด เขาชะงุ้ม ผืนป่าและแผ่นดินที่พ่อสร้าง โดยมีนางสุพร ตรีนรินทร์ เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กปร. เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน สืบสานพระราชปณิธาน ฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมสู่ความยั่งยืน โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานที่หลักในการฟื้นฟูและปรับปรุงดินที่เคยเสื่อมโทรม ให้กลับมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้อีกครั้ง โดยมุ่งเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน น้ำ และป่าไม้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติอย่างยั่งยืน ปัจจุบันโครงการได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต